วันหนึ่งในอนาคต ยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวลงจอดบนโลก พวกมันสังหารหมู่เพื่อแย่งชิงทรัพยากรของมนุษย์ทำให้สิ่งมีชีวิตทั่วโลกตกอยู่ในความทุกข์ยาก อย่างไรก็ตามมนุษยชาติก็ไม่ยอมแพ้ แม้จะต้องใช้ก้อนหินพวกเราก็จะปกป้องบ้านเกิดของพวกเรา จิตวิญญาณแห่งการต่อต้านนี้ได้ปลุกขวัญกำลังใจขึ้นมาในทันที อย่างไรก็ตามความแตกต่างที่มากเกินไปนั้น ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของสงครามได้ ทหารนับไม่ถ้วนกลายเป็นเถ้าธุลีในระหว่างการโจมตี ในตอนนั้นหัวหน้าหน่วยมองไปยังสนามรบด้วยความสิ้นหวัง วินาทีต่อมาเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือตายจากการระเบิด เมื่อหัวหน้าหน่วยฟื้นขึ้นมาจากอาการหมดสติ เขาพบว่าตัวเองอยู่ในคุก ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงจู่โจมเข้ามาที่ศีรษะของเขา ในตอนนี้เขาสูญเสียความทรงจำทั้งหมด เขายังรู้สึกสงสัยเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าข้างๆตัวเขา วินาทีต่อมาไฟฟ้าในห้องก็ดับทั้งหมด แต่เขาไม่เป็นอะไรเลย เขาไม่ได้คิดอะไรมาก แค่อยากจะหนีออกไปให้เร็วที่สุด ในระหว่างที่ตื่นตระหนกเขาก็เจอตะปู และตามร่องอิฐเขาก็พยายามขุด ไม่นานเขาก็เห็นแสงสว่าง เขาสูดลมหายใจด้วยความตื่นเต้นแล้วมองออกไปข้างนอก ผลก็คือโลกภาย